มาลองดูสิมันจะเป็นยังไง โอเคไปเลย ออกมาก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดเลยเอาไปเลยลูกบอลเกงกียักษ์ เป็นยังไงล่ะ เกงกียักษ์เอามาอีกทีนึงอ้าวอ้าว มายังไงลูกไฟ เลียนแบบโอ้ ลูกอะไรเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดเลยอะ ตะกี้มันยังไม่มีเลยนี่นะ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้าไปก่อน โอ้ไงนี่โอ้อ่ะโอ้ ลงไปน้ำแล้วอ่ะมองไม่ทัน เอาเก้งกิไปอีกลูกหนึ่ง เรียกว่าขอพลังประชาชนอะมารวมกันบ่อยๆอะ สู้ผอมกันเลยทีเดียว โอ้อะไรโอ้ยมุมกล้อง มันจะสักเท่าไหร่กันอะ ก็แค่กระเด็นอะ เกงกิไปอีกลูกหนึ่งคิดไม่ออกบอกเกงกิ อ้าวโกรธแล้วเหรอครับท่านบิว มากันเยอะแยะเลยพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า โอ้มันเร็วมองไม่ทันเลยหลบหลบหลบไปก่อนหลบไปก่อนมาเลยอ้าวยังไงเนี่ยอ้าวลูกใหญ่โอ้ยหลบไม่ทันทำไมมันเก่งกี่เหมือนเราเลยล่ะ คิดไม่ออกบอกเก่งกี่เหมือนกันหรือไงพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าไปละ จีเข้าไปจีเข้าไป จะตายไหมดูจะตายแล้วใกล้แล้วกูเนี่ยใกล้แล้วไปเลยหมัดมังกรถล่มโลซัน ก็ไม่เท่าไหร่นะ จะว่าไปแล้วเกงกิอีกสักลูกหนึ่งเป็นไงล่ะ เกงกิเก่ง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  รอบแรกไม่นับอ่ะก็แค่ ลองดูว่าเป็นประมาณไหน เอา รอบนี้ไม่พลาดแน่ๆ อ่านทางพอออกแล้ว หลบยังไงเนี่ย อ้าว เจอพลังขึ้นเตาจีเข้าไป โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ทำไมมันเร็วจัง โอ้เก่งเล่นเก่งกี่เหรอรอบนี้เราไม่ค่อยเก่งกี่นะ แกนี่เก่งกี่ตลอดเลยอ่ะเอาไปอ่ะอยากได้ก็เอาไปอ่ะ เอาไปอีกลูกเลยคิดไม่ออกก็บอกเก่งกี่นี่แหละ เอาไปอีกลูกหนึ่ง สแปมรัวๆ ตามด้วยพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า จีแกให้มอดไหม อ้าวโกรธแล้วใช่ไหม หลอดนี้ไม่พลาดหรอกดูเลือดฉันซะก่อน โถ ลูกเล็กลูกน้อย โอ้ ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้จ้างแค่10 บาทเล่นเป็นร้อยเลยเหรอ เก่งกี่ลูกนี้มาบ่อยแล้วฉันรู้ทางแล้วน่ะไปเลยพลังขึ้นเตาจีจี อ้าวทำไมนายหลบได้อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวเหนื่อยแล้วใช่ไหมน่ะ เล็งพลังเต็ม ขีดจำกัดลูกบอลเกงกีไปอีกแล้ว ไม่มีอะไรก็เกงกีไปอย่างเดียว เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ อ้าวโกรธรอบสองเหรอมีด้วยเหรอ โอ้โหเกงกีมาอีกแล้วอ้าวโอ้หลบ โอ้โหโอ้โห มากันเยอะแยะเฮ้ยเลือดเราเป็นต่อนะมันจะตายอยู่แล้ว เอ้าไงอย่างนั้นน่ะ พลังขึ้นเตาจีเอ้ามึงอยู่ข้างบนอีกโอ้เอ้าเอ้าโอ้โอ้ โอ้ย เลิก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  แกมันยังกระจอกเกินไปเจ้าโกคู เฮ้ยฉันไม่นะ เดี๋ยวฉันขอออกกำลังกายแป๊บหนึ่ง ยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่งเอาจริงก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตาลายโอ้โหลูกพลังเยอะเหลือเกิน ฉันขอ วิ่งรอบๆบินรอบๆจ็อกกิ้งแป๊บหนึ่งนะเรียกเหงื่อ ก็ว่าไม่ใช่เหงื่อละนั่นมันเลือดแล้วล่ะที่ออกนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะรอบนี้น่าจะได้แล้วล่ะมา ซุปเปอร์ไซย่าก็ไปเลยเก่งกิรัวๆคิดไม่ออกบอกเก่งกิรัวๆ มาโอ้ยเป็นไงล่ะทะลุเก่งกิ ลูกเล็กลูกน้อยไม่สนยิงไปเลยขึ้นเตาจี จีมันเข้าไป เก่งกิรัวๆ ไปไม่ไปเลยสิท่านบิล เฮ้ยเดินอะไรวะ โกรธเหรอโกรธเหรอรู้หน้าว่าจะทำอะไรอ่ะ เจอขึ้นเต่าตีเข้าไป จีเข้าไป มาข้างหลังใช่ไหมหลบไม่ได้ไงอ่ะหลบตอนนี้ก็ได้ หลบไป ไม่ก็หลบอีกรอบมาเก่งกิใช่ไหมลูกไฟใช่ไหมนั่นไงรู้แล้วหลบก่อนเลยกู มาแล้วกระจายกระจาย แวบมาข้างๆเหรอจะขึ้นเต่าตีไปหน่อยเป็นไงตีเข้าไป เลือดลดฮวบท่านบิล หมดแรงใช่ไหมเอาไป พลัง มัดมังกรถล่มโลซัน ข้ามเรื่องมาเลยเซนเซีย ตามด้วยเกงกิ ที่ท่านผู้ชมต้องการ อ้าวทำไมโดน เอาเกงกิมา หลบสิหลบไปอยู่ข้างหลังไงหลบอีกโอ้โหโคตรพลิ้วอะลักหลบแบบดิจิตอลเลยนะเนี่ยกระโดดมาหาเกงกิทำไมล่ะ ลูกเล็กลูกน้อยเจอเกงกิกวาดไปให้หมดตามด้วยพลังขึ้นเป่าจีเข้าไป มันจะตายอยู่แล้วเร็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 ว ก็ประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วนะเมื่อตะกี้นี่ ท่านบิวที่ว่าแน่ๆก็ไม่เท่าไหร่ ยังไงถ้าอยากสนุกกันอีกนะครับก็ติดตาม เพจของเราได้ที่เนี่ย MindBuffet Gaming นะน้องใหม่ของวงการ เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกๆอีกเยอะ ให้ท่านได้รับได้ฟังได้ชมได้ดู ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
もっと強くなってビルス様を追い越してやる。